ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในช่วง ไตรมาสที่3นะครับก็ทำให้พวกหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่โดดเด่น ดังนั้น BDMS เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไทยหรือว่านักลงทุนต่างประเทศนะครับก็เลยทำให้เลือก BDMS มาครับ
ครับ นิดนึงนะครับ แต่ว่าโรงพยาบาลก็มีตั้งหลายโรง ทำไม BDMS เฉือนเพื่อนในกลุ่มขึ้นมาได้ครับ
ส่วนใหญ่เลือกโรงพยาบาลเงินสดใช่ไหมครับโรงพยาบาลเงินสดก็จะได้ประเด็นจากนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยแต่ถ้าถามโรงพยาบาลเงินสดอีกอันนึงก็คือ BH ใช่ไหม BH ก็คือที่เห็น BH นะประกาศงบออกมาโอเคและย่อเพราะว่าเราคาดว่าครึ่งหลังอาจจะ โตได้ชะลอลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือราคาเนี่ยแหละก็คือ BH เนี่ยขึ้นมา 15-16% ในต้นปี BDMS ยังติดลบอยู่เลย แต่สตอรี่เนี่ยได้พอๆกันเหมือนๆกันนะครับก็เลยเลือก BDMS เข้ามาครับ
BDMS เป็นหุ้นเด่นเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ
33 บาทครับ